สวัสดีครับ วันนี้ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาพวกเราไปเรียนรู้ แอปพลิเคชันของ Google Drive ถามว่าทำไมถึงติดตั้ง Google Drive ไว้บนเครื่อง computer ก็เพราะว่าGoogle Drive เนี่ยเป็นตัวเก็บสำรองข้อมูลนะครับจากเครื่อง computer ของเราเนี่ยไปไว้บนคลาวด์เวลาเรามีข้อมูลใหม่ๆที่เราทำไว้ป้องกันอะไรครับ ป้องกันเครื่อง computer พังเสียอะไรประมาณนี้ในกรณีที่เราใช้เครื่อง computer ของเราเอง เครื่องสาธารณะเนี่ยผมไม่แนะนำให้ติดตั้งนะครับ จะต้องเป็นเครื่องส่วนตัวที่เราใช้งานประจำเท่านั้นถึงจะติดตั้ง Google Drive เนี่ยบนเครื่อง computer เครื่อง computer ของผมพังหรือว่าใช้งานไม่ได้อะไรประมาณนี้นะก็เลยซื้อเครื่องใหม่ ในเครื่องใหม่เนี้ยนะครับผมยังไม่มีข้อมูล ไม่ได้เก็บอะไรมากมายนะครับ เก็บนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้รูปภาพอะไรเงี้ยเป็นต้น แล้วก็โปรแกรมที่มากับเครื่องเท่านั้นเองในส่วนนี้นะครับผมก็จะย้ายงานที่ผมเคยทำประจำเนี่ยอีกเครื่องหนึ่งผ่าน Google Drive โดยที่ไม่ต้องใช้แฟลชไดรฟ์อะไรประมาณนี้ โดยเฉพาะใครที่มีบัญชีอีเมลของสถานศึกษาเนี่ยก็คือถ้าสถานศึกษาไหนที่ใช้ G Suite for Education ก็คือ Google เนี่ยจะให้พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยแบบไม่อั้นก็คือแบบไม่จำกัดนั่นเอง ก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลต่างๆที่เราเคยใช้งานประจำเนี่ยเป็นการสำรองข้อมูลบนเครื่อง computer ของเราก็ทำงานได้อยู่อะไรเงี้ยเป็นต้นไปดูกันเลยว่าทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ไปเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับในส่วนนี้ ระบบก็จะเปิดหน้าต่างโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome เสร็จแล้วในช่อง URL ช่องเนี้ย ช่อง URL ให้เราพิมพ์คำว่า google.com นะครับตัวนี้พิมพ์ลักษณะนี้นั่นเองนะครับ google.com พอเสร็จแล้วก็กดปุ่ม enter ฟิง นะครับก็ประมาณนี้นั่นเอง เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป ถ้าใครยังไม่เข้าระบบ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าระบบในส่วนนี้ฝั่งนี้นะครับ ระบบจะบอกให้ลงชื่อเข้าใช้งานอะไรประมาณนี้ แต่ตัวนี้ผมเข้าระบบบัญชีอีเมลเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วผมก็กดเลือกอีเมลที่ต้องการติดตั้ง กดเลือกบัญชีอีเมลที่ต้องการติดตั้งบนเครื่องนั่นเอง ก็กดที่รูปโปรไฟล์ฟิงในเครื่องของผมเครื่องเดียวเนี่ยผมใช้หลายบัญชีอีเมลนะครับ 1 2 3 4 5 ลงชื่อเข้าใช้งานบนเครื่องเดียวกัน เราก็เลือกบัญชีอีเมลที่เราต้องการใช้งานนะครับ ผมจะเลือกบัญชีก็คือ ครูคัมมี่ STMP NFE ตัวนี้ก็กดเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วรูปโปรไฟล์บัญชีอีเมลของเราก็โชว์ส่วนนี้นะถ้าเราชี้ไปที่รูปก็จะแสดงชื่อบัญชีอีเมลของเรา แล้วก็ชื่อประจำตัวของเรานั่นเองนะขั้นตอนต่อไปก็มาคลิกที่ปุ่มแอปของ Google ในส่วนนี้คลิก1ครั้งฟิงแล้วก็มาคลิกที่คำว่า Drive สัญลักษณ์ Drive ในส่วนนี้นะครับ คลิก1ครั้งปุ๊บ ในส่วนนี้คือไดรฟ์ของผมที่เก็บงานต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับผมคงไม่อธิบายลึกนะครับเพราะว่ารายละเอียดในการใช้งานไดรฟ์ผมได้อธิบายละเอียดแล้วนะครับคลิปก่อนหน้านั้นคลิปนี้นะครับจะสอนวิธีการติดตั้งเท่านั้นเองขั้นตอนต่อไปนะครับก็มาคลิกดูในส่วนของไดรฟ์ของฉันปุ๊บ มาดูซิว่าผมเก็บอะไรไว้บ้างนี่เยอะแยะเลยนะครับ ผมเก็บไว้ไดรฟ์ทั้งหมดเลยทีนี้จะเอาทั้งหมดเนี้ยลงมาไว้บนเครื่อง computer ของผมผมก็คือไม่ต้องมาเปิดใช้งานตัวนี้แค่คลิกโฟลเดอร์ก็ทำงานได้แล้วอะไรเงี้ยจะเอาทั้งหมดเนี้ยนะครับไว้ลงบนเครื่อง computer ทำอย่างไรไปดูกันเลยนะครับให้เรามาคลิกตรงสัญลักษณ์การตั้งค่าในส่วนนี้นะครับ คลิก1ครั้งปุ๊บ จะมีคำว่าดาวน์โหลดไดรฟ์สำหรับเดสก์ท็อปนะตัวเนี้ย ดาวน์โหลด <coughs> ตัวเนี้ยนะครับดาวน์โหลดไดรฟ์สำหรับเดสก์ท็อปเมื่อเจอแล้วก็คือคลิก1ครั้งฟิง ระบบก็จะโชว์ในส่วนนี้นั่นเองก็คือ เลื่อนลงมาเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาจะมีคำว่าดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็เลื่อนลงมาก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดและติดตั้ง Drive File Stream นะตัวเนี้ย ให้เรากดเข้าไป1ครั้งปุ๊บก็จะมีตัวเลือก2ส่วนนะครับใครที่ใช้ Windows ก็ดาวน์โหลดใครที่ใช้ Mac นะครับเป็นของ Apple ก็ดาวน์โหลดในส่วนนี้นั่นเองในส่วนนี้ผมใช้ Windows นะครับผมก็ดาวน์โหลดสำหรับ Windows ในส่วนนี้คลิก1ครั้งนะครับปุ๊บระบบก็จะทำการดาวน์โหลดลงบนเครื่องของเรานะครับตัวนี้ ติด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 การดาวน์โหลดนะครับจะช้าหรือเร็วนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเรานั่นเองใช้พื้นที่ในการจัดเก็บนะครับ207 เมกะไบต์ก็ใช้ระยะเวลาดาวน์โหลด ไม่นานมากนักอันนี้คือผมใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนั่นเองโอเคดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยละหน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองแล้วเราก็คลิกเข้าไปในส่วนของโปรแกรมที่ดาวน์โหลดลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วคลิก1ครั้งนะครับ ถ้าขึ้นอะไรบนหน้าจอของเราให้เรากดปุ่ม yes นะครับปุ๊บกดปุ่ม yes เรียบร้อยละเสร็จแล้ว ด้านหลังเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานแล้วก็ปิดตัวนี้ได้เลย ปุ๊บเสร็จแล้วก็พักหน้าต่างเสร็จแล้วก็ทำการพักหน้าต่างก็คือย่อหน้าต่างลงไปเก็บ ปุ๊บเก็บไว้แท็บข้างล่างเสร็จแล้วระบบก็จะแสดง pop up ในส่วนนี้ install Google Drive File Stream install Google Drive File Stream ตัวนี้นะ ต้องการประมาณว่าต้องการติดตั้งอันนี้ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ก็จะมีใน2ส่วนก็คือ add application shortcut your desktop ก็คือให้มีไดรฟ์บนหน้าจอด้วยไหมอะไรประมาณนี้ถ้าเราต้องการที่จะให้แสดงโฟลเดอร์บนหน้าจอด้วยเราก็คลิก add ตัวเนี้ยคลิกเลือกแต่ถ้าเราไม่ต้องการให้แสดงบนหน้าจอของเราก็ไม่ต้อง Add Desktop Shortcut and Google Drive Sheet Slide ก็คือต้องการให้ Desktop เนี่ยโชว์ Google Doc Sheet and Slide เนี่ยบนหน้าจอด้วยไหมประมาณนี้นะครับแอปตัวเนี้ยถ้าเราต้องการให้แสดงด้วยเราก็เลือกในส่วนนี้อันนี้ผมให้แสดงบนหน้าจอผมเลือกตัวที่ 2 ตัวนี้โอเคใครจะเลือกทั้งสองอันก็ไม่เป็นไรในส่วนนี้ผมจะเลือกแค่ add desktop shortcut เสร็จแล้วก็กดปุ่ม install เลยปิ้งระบบก็จะทำการติดตั้งโปรแกรม Drive บนเครื่องของเราทันทีเลย เสร็จแล้วในส่วนนี้ระบบก็ให้เราพิมพ์บัญชีอีเมลของเราที่เราต้องการใช้งานที่เราต้องการติดตั้ง หรือว่าดึงข้อมูลลงมาเครื่อง computer อีกเครื่องนั่นเอง พอเสร็จแล้วนะครับก็กดปุ่ม next ปิ้งกดหนึ่งครั้งนะเสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่านบัญชี Gmail เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้ Drive ก็คือต้องจำ 1 บัญชีอีเมลก็คือตัวเนี้ย 2 รหัสผ่าน 2 อย่างนี้จะต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บไว้บน Drive แล้วเราจำ2อย่างนี้ไม่ได้ก็คือจบเลยนะครับ เราจะเข้าไปใช้งานว่าเอางานไม่ได้นั่นเองข้อควรจำเลยนะครับ2อย่างเหมือนรหัส ATM เลยแล้วประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่ม next ถ้ารหัสผ่านอะไรถูกต้องนะครับระบบจะโชว์ลักษณะนี้นั่นเองเสร็จแล้วบัญชีตัวนี้ผมล็อกแบบ2ชั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ลงชื่อเข้าใช้งานใหม่นะครับระบบจะเด้งขึ้นไปที่โทรศัพท์มือถือถ้าไม่มีโทรศัพท์มือถือก็คือใช้งานอีเมลตัวนี้ไม่ได้โอเคผมก็กดปุ่มใช่บนโทรศัพท์มือถือนะครับปุ๊บอันนี้ผมจะกดบนโทรศัพท์มือถือของผมกดเรียบร้อยแล้ว Steam เนี่ย install หรือประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกนะครับลูกศรในส่วนนี้ไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะครับเป็นการอธิบายคร่าวๆในการใช้งานนะของ Google Drive เสร็จแล้วนะครับก็คลิกลูกศรเนี่ยไปถ้าใครไม่ต้องการอ่านแล้วก็คลิกคลิกคลิกไปเลยปุ๊บ สุดท้ายเสร็จแล้วก็ Open Google Drive Folder นี่เรียบร้อยในการติดตั้งเจ้าตัวโปรแกรม Google Drive เนี่ยจะใช้ข้อมูล Drive C ในการจัดเก็บข้อมูลหรือว่าในการทำงานนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้เครื่อง computer แล้ว Drive C ของเราตัวนี้นะครับพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลมีน้อยก็ไม่สามารถที่จะติดตั้งเจ้าตัว Google Drive นี้ได้เสร็จแล้วระบบก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น Drive นะครับตัวนี้เพิ่มอัตโนมัติเลยก็จะประกอบด้วย Drive C Drive D Drive E ก็แล้วแต่บนเครื่องแต่ละเครื่องเสร็จแล้วสุดท้ายก็คือโชว์ขึ้นมาก็คือ Google Drive File Stream เป็น Drive G สร้างขึ้นมา Drive หนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บงานอะไรบน Drive ตัวนี้นะระบบจะทำการสำรองข้อมูลให้เราอัตโนมัตินะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับระบบก็จะบันทึกไว้ตลอดอะไรประมาณนี้เราก็เวลาจะเปลี่ยนเครื่องใหม่นะก็คือไม่ต้องหาแฟลชไดรฟ์อะไรไปเสียบโน่นเสียบนี่ไม่ต้องละปัจจุบันเนี่ยนะครับใช้ลักษณะนี้นั่นเองพอได้แล้วผมลองดับเบิลคลิกเข้าไปในส่วนMy Drive ตัวนี้นะครับปิ้งนี่ก็คือนะครับผมเปิดเว็บไซต์ปุ๊บ ก็คือในส่วนเนี้ยทั้งหมดเนี้ยลงมาอยู่บนเครื่อง computer ของผมเรียบร้อยละ นี่จะเป็นรูปลักษณะเนี้ยนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการทำงานเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในส่วนที่เราต้องการ ฟุบ ฟุบ นี่ก็เป็นไฟล์ลักษณะเนี้ยก็ดับเบิลคลิกเปิดทำงานต่อได้เลยนี่ นะครับระบบก็โชว์ส่วนเนี้ยปุ๊บไม่ใช่ นะครับก็ทำงานต่อเสร็จปุ๊บระบบบันทึกสำรองข้อมูลบน Google Drive เรียบร้อยง่ายมากนะครับในส่วนนี้ที่สำคัญก็คือมันสะดวกเวลาเราย้ายเครื่องไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะไปทำงานอีกเครื่องหนึ่งก็คือใช้เพียงแค่บัญชีGmail นะหรือว่าบัญชีที่สถานศึกษามีก็สามารถที่จะใช้บัญชีอีเมลนั่นเองแต่ถ้าเป็นบัญชี Gmail ปกตินั้นนะครับ Google เนี่ยจะให้พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลเพียงแค่ 15 กิกก็คือถือว่า ไม่น้อยแล้วก็ไม่มากอะไรประมาณนี้นะใช้อะไรนิดๆหน่อยๆก็คงจะหมด ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นของสถานศึกษาเนี่ยก็คือไม่จำกัดมีขนาดเท่าไหร่ก็อันนี้ 15 เกิน 15 และ 15.7 แล้วอีกบัญชีหนึ่งนะครับเนี่ยบัญชีอีก CMPNFE ตัวนี้เป็นบัญชีเมนหลักของโดเมนเนี่ยใช้งานไปแล้วนะครับ 37.4 กิกะไบต์นะ เสร็จแล้วไปดูบัญชี อีเมลปกตินะครับก็คือบัญชี Gmail ปกตินั่นเองปุ๊บ Google จะให้ ทาง Google เนี่ยจะให้พื้นที่ในการจัดเก็บไดรฟ์เนี่ย15 กิกะไบต์ตัวเนี้ยบัญชี Gmail ปกติเนี่ยนะครับผมใช้ไปแล้ว 6.7 กิกะไบต์ประมาณนี้นะครับก็คือ เกินครึ่งไปแล้วนะ โอเคเนาะอันนี้ก็คือให้เห็นว่าทำงานลักษณะนั้นนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราจะมาทำงานแบบออฟไลน์ด้วยสมมติว่าไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยเราสามารถที่จะทำงานบน Google Doc Google Drive Google Sheet แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตขณะที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือสามารถที่ทำได้คลิกที่ปุ่มตั้งค่านี้เลยนะครับ กดหนึ่งครั้งปิ๊ง เสร็จแล้วมาคลิกคำว่าการตั้งค่าปุ๊บ เสร็จแล้วนะก็มาเลือกในส่วนออฟไลน์ในส่วนนี้เลือกฟุบระบบกำลังติดตั้งเนี่ยระบบจะโชว์ในส่วนนี้เลยกำลังติดตั้งค่าออฟไลน์สร้างเปิดและแก้ไข Google เอกสารชีตสไลด์ล่าสุด ในอุปกรณ์ขณะที่ออฟไลน์ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ก็คือสามารถทำงานได้นั่นเอง อะไรประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับในส่วนอื่นๆเราก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ตามความต้องการในส่วนนี้ ความหนาแน่นของไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์อะไรต่างๆระบบตั้งค่าที่มาตรฐาน สมมติผมตั้งค่าว่าสบายตาฟิงประมาณนี้สังเกตดูข้างหลังเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนตามที่เราตั้งค่าถ้าเรามาตรฐานจะกว้างหน่อยแต่ถ้าเราเลือกสบายตาปุ๊บก็จะขยับ ชิดๆกันหน่อยประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับบางเครื่องเป็นภาษาอังกฤษเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนการตั้งค่าภาษาในส่วนนี้ได้นะครับตัวนี้คือภาษานะครับ language ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ language นะครับเราก็คลิกเปลี่ยนภาษาได้ของผมเป็นภาษาไทยอยู่แล้วเสร็จแล้วนะครับมาดูในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ เป็นลักษณะไหนนะครับเบราว์เซอร์ รับอัปเดตทั้งหมดเกี่ยวกับอันนี้ไหมต้องการให้แจ้งเตือนไหมอะไรประมาณนี้นะครับถ้าต้องการก็คลิกในส่วนนี้ เนี่ยระบบจะโชว์อนุญาตเมื่อเวลามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีไฟล์เชื่อมต่อบนแชร์อะไรประมาณนี้นะครับระบบก็จะแจ้งเตือนมาให้เราผ่านตัวนี้นะครับในส่วนนี้ผมจะคลิกอนุญาตเสร็จแล้วอีเมลแจ้งเตือนผ่านอีเมลเนี่ยก็อันนี้ก็คือปกติอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราตั้งค่าส่วนต่างๆเรียบร้อยแล้วเราก็มากดที่ ปุ่มเสร็จสิ้นในส่วนนี้นะครับหนึ่งครั้ง เรียบร้อยระบบกำลังติดตั้งออฟไลน์ก็ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งลอง refresh ดูนะครับ ตัวเนี้ยปุ๊บถ้าติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะโชว์ในส่วนเนี้ย พร้อมออฟไลน์ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะทำงานต่อได้นั่นเองเสร็จแล้วถ้าเราไม่ต้องการที่จะใช้งานแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะปิดแต่ถ้าเราเข้าไปใช้งานบนเครื่องสาธารณะทุกครั้งที่จะปิดควรที่จะออกจากระบบทุกครั้งนะ ปุ๊บ มีคำว่าออกจากระบบในส่วนนี้นั่นเอง เนี่ยนะครับออกจากระบบบัญชี นะ อันนี้คือถ้าเราใช้เครื่องสาธารณะนะครับเสร็จแล้วก็กดปิดเลยฟิง นะ โอเคนะครับอันนี้ในส่วนของโอเคนะครับอันนี้ในส่วนของโปรแกรม Google Drive นะครับที่เราทำการติดตั้งเมื่อกี้นี้นะ ก็คือหมายถึงว่าติดตั้งสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม close ในส่วนนี้นะครับปุ๊บปิดนั่นเอง เรียบร้อยในการติดตั้งสมบูรณ์นะเสร็จแล้วถ้าเราต้องการเข้าไปใช้งานนะครับถ้าเราไม่ต้องการ เปิดโฟลเดอร์โฟลเดอร์ก็คือลักษณะนี้นั่นเองเราก็สามารถที่จะคลิกในส่วนตรงนี้นะครับลูกศรในส่วนนี้ ปุ๊บ ก็จะมีนะครับคำว่า Drive File Stream นะครับในส่วนนี้สามารถที่จะคลิกในส่วนนี้ได้ แล้วก็มาเปิดในส่วนนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปก็ใช้งานได้ตามปกตินั่นเองปุ๊บ ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟล์ อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็สามารถที่จะทำงานได้ตามปกตินั่นเองโอเคนะครับเมื่อทำงานเสร็จแล้วบันทึกไฟล์เสร็จระบบก็จะทำการอัปโหลดไฟล์นี้ขึ้นไปเก็บไว้บน Google Drive ทันทีเลยเพราะฉะนั้นเครื่องเราจะพังเครื่องเราจะเสียนะก็ไม่มีปัญหา เจ้าตัว Drive เนี้ย <coughs> ก็คือเจ้าตัว Drive เนี้ยสำรองข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำงานอะไรก็ตามนะครับมาเก็บไว้ ในส่วนของ Google Drive File Stream ในส่วนเนี้ยนะครับเวลาบันทึกงานอะไรก็ตามนะที่เราทำงานปัจจุบันเนี้ยส่วนงานเดิมๆก็ถ้าเราไม่ใช้งานก็คือเก็บไว้บนเครื่อง computer ก็คืออาจจะหายอาจจะพังอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเราไม่ใช้งานละแต่ถ้างานไหนนะครับคิดว่าจะใช้ประจำก็ควรที่จะเก็บไว้บนไดรฟ์อันนี้คือเป็นการสำรองข้อมูลไว้อีกชุดหนึ่งนั่นเองนะครับบนไดรฟ์ตัวเนี้ยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ